อ้างว่าเมา หลังไปเที่ยวผับมา ไปเที่ยวผับเนี่ยแถวย่านถนนสายบุรพาพัฒน์ พร้อมกันกับเพื่อนนะครับ พอออกมาจากผับเนี่ยโอ้โหเกิดอาการเมาคึกคะนองฮะมีปืนอยู่ไง ก็เลยนำปืนที่ติดตัวมาเนี่ยไปยิงที่ป้าย โดยบรรจุทั้งหมดเนี่ยไปห้านัด แล้วยิงไปแบบว่าหมดรังเพลิงเลย ด้านตำรวจนี่นะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุ ชุดสืบก็เร่งแกะรอยเส้นทางจากกล้องวงจรปิดนะพบว่าผู้ต้องหาออกมาจากผับ หลังก่อเหตุก็ได้ใช้ทางด่านมอเตอร์เวย์เนี่ยเพื่อเดินทางกลับชลบุรี แล้วก็เร่งติดตามมาโดยตลอดครับจนสามารถจับกุมได้ทั้งสามคน เบื้องต้นฮะเจ้าหน้าที่ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาฐานพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรและไม่ได้รับใบอนุญาต ยิงปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่ไม่ใช่เป็นการยิงขึ้นฟ้าด้วย แต่นี่เป็นการยิงฮะในลักษณะประมาณสักเกือบสามสิบองศา แล้วดูฮะรูพรุนครับ แล้วผู้ชมลองคิดดูครับในเมื่อยิงไปแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดทะลุไป ไปถูกบ้านใคร หรือว่าไปไกลขนาดไหน นะแค่แบบว่ายิงปืนขึ้นฟ้าที่ล่วงใส่ศีรษะนะฮะมันจะเหมือนกับว่ามีของหนักๆประมาณสักห้ากิโลกรัมเนี่ยมาตกใส่ศีรษะและอาจจะทำให้เสียชีวิตได้แต่นี่ไม่ใช่ครับ ลักษณะคือว่ายิงคือทะแยงมุมขึ้นไป นี่ต้องเตือนกันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะปล่อยไม่ได้เลยต้องชื่นชม
ค่ะ
จับได้ในที่สุด